สวัสดีค่ะ นาราพาทัวร์นะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวและถ่ายรูปวิวทะเลสวยๆ ที่สถานตากอากาศบางปู มาดูนกนางนวลกันค่ะ ขับรถมาจอดได้เลยที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวางค่ะ จอดรถแล้วเดินไปที่สะพานสุขตานะคะ เป็นจุดชมวิวทะเล แล้วก็ดูฝูงนกนางนวลนับพันตัวกันเลยทีเดียว ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของทุกปี จะมีฝูงนกนางนวลจำนวนมากนะคะ บินอพยพหนีภัยหนาวมาจากหลายประเทศ เช่นไซบีเรีย จีน ทิเบต มองโกเลีย จะมาพักอาศัยอยู่ที่นี่จำนวนมากเลยค่ะ บนสะพานจะมีขายอาหารนก เป็นกากหมูทอดแล้วก็หนังไก่ทอดนะคะ ขายถุงละ ยี่สิบ บาท อุดหนุนให้อาหารนกกันนะ วิธีให้อาหารแนะนำให้โยนขึ้นฟ้านะคะ นกจะบินโฉบมากินเอง ถ้าตกลงไปเนี่ยมันก็จะหล่นมาในน้ำ จะมีนกอีกกลุ่มหนึ่งลอยคอในน้ำรอกินอาหารที่ตกลงไป แต่ถ้ากรณีที่ยื่นอาหารให้กับมือนะคะ จะต้องรอนานมากค่ะ แนะนำมาช่วงเย็นๆประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ แดดจะไม่ร้อน อากาศนี่กำลังสบายๆ มีแสงพระอาทิตย์อ่อนๆ ถ่ายรูปมาจะสวยมากเลย เหมาะแก่การเดินเล่นพักผ่อน กินลมชมวิวชิวๆไปจ้า มาถ่ายรูปเช็คอินกันนะ ปิดคลิปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ